สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่องบ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ด กลางเว้นเลยเด้อพี่น้อง ใส่เบ็ด เงียบปลาหมึกแห้งยามมื้อเว้นครับผม ลองเบิ่งคือแดดจะเนาะพี่น้องเป็นไงเนาะมื้อนี้บ่ตายแดดซะบ่เนาะ บ่ได้มาผู้เดียวครับผมมากับหลานสาวมื้อเนี่ย
สวัสดีจ้า
<laughs> อ่า มากับหลานสาวสิมาลอง ใส่เบ็ดเบิ่งว่าซั่นว่า เบิ่งสิหมานบ่ นี่ครับผม เนี่ยปลาหมึกแห้งกับเบ็ดประมาณสักห้าสิบคันนี่แหละมื้อนี้ ประมาณห้าสิบครับผม นี่ นี่ใส่นี่นะครับผมปลาบัวมองเก้ามองมันมันคือเก้านะครับพี่น้อง ครับสองฟังฟังทั้งนี้น้ำ ครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม นี่มีนายพันมาซอย <laughs> นางพัน ผม นี่ เอ๊ะใส่มึงด้วยแต่หมานบ่ เสียนเก่าเด้อพี่น้อง เสียนเก่าเด้อนี่ <laughs> หัวสักเด้อ <laughs> เออ นั่นแหละ นะครับผมมีใส่ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ ติดตามมายามเลยครับผม ไปพี่น้อง ในเวลายามเบ็ดแล้วครับผมใส่ไปได้สักพักละ ชั่วโมงกว่าๆละ โอ้หลานสาวเขาไปก่อนเรายังไวๆ โอ้เงียบเย็น เอาไปสายปลานี่กันครับผมยังค่อยเป็นหุ่ม ยังค่อยบ่ฮ้อน ถือบ่ <laughs> เอาติดตามกันไปในป่านะครับพี่น้อง โซนป่าบ่มี ประเด็นถือแจ็คโตพี่น้อง สิออกไปโซนข้างถนนมัน ฟังข้างถนนมัน เป็นยังไง ทั้งปลาเงียบมิดอิมซิม <laughs> สายข้างทางพี่น้อง รถสิบล้อแล่นไหล ฝนฝนในเศร้าแล้วครับ บ่มีฝนเบิดฝนแล้วเพิ่นก็มาแก้ดินแก้นั่นคือเก่า ถึงเวลารถสิบล้อคือเก่า เด็ดหลัง บ่ถือ โอ้เลยครับผม ใส่ไปหอดบอลไงๆทั้งโค้งหมดเลยครับผมต้นเผา ถือบ่เนาะ อยู่กง อยู่บ่โอ้ เสีย โอ้ยเหมือนดอกเลย โอ้ยบ่อยู่ <laughs> ฝามันนั่นต่อจริง ถือยังเนี่ย โอ้ เบิ่งดิ โอ้ย ถึงเตาพี่น้อง โอ้ เตามากินเบ็ดเฉย <laughs> ขึ้นไปเบิ่งดิ ถึกเตาเฉย ปลาก็บ่ถึก โอ้ มีเหล็กบ่ <laughs> โอ้เต่าหน่อย
มีปลิงนำ
อืมนี่ลูกปิงเนาะ
ทั้ง
เต่างับ เนาะ
หลังเดะ หลังเต่าเดะ
เต่า อืม นี่มีปิงน้ำเนี่ย เราพี่น้อง ปิงน้ำเอา สิปล่อยด้วยนี่เดี๋ยวฝ้าเดี๋ยว เดี๋ยว ตัดสายรถพี่น้องประกล้าปลดดอก
เอ้า เบ็ดมันก็คาอยู่หั้นตั่ว
มันคลายออกเองได้
ย้านมันกัดมือติ
เออ นี่เอาปล่อย ปล่อยแล้วพี่น้องไม่ได้เอาที่นี่ โอเค โอ้ยังอยู่ นี่ผมมียังเนี่ยสายงานต้องแรงอยู่ เอาพอ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว พี่น้อง <laughs> บ่ได้ปลาจักตัวเมื่อเนี่ย บ่ได้ปลาจักตัว โอ้ยแต่ถุง ทุ่งหญ้าหญ้าเขียวขจีอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย คือจัง บ่หมันมื้อนี้บ่หมันเลย เต่าก็มากินเบ็ด <laughs> โอ้ย แต่ว่า เบิ่ง บรรยากาศเบิ่งหยังมันนั่นเด้ครับงามเด้ ดอกบัวมีหยังปลาบัว ปลาบัวนี่มาหาทุกปีทุกปีกับมันทุกปีเด้อพี่น้องมีงวดมื้อนี้บ่มัน บ่เป็นหยังมันบ่มันก็ อย่าลืมติดตามกันครับผม เอ้าบ่มันป่าเดี๋ยวไปเก็บผักพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผัก ปลาทางนอกพูนเดี๋ยวไปจอดเบิ่งเห็นปลาผักกระจ่องปลาเป็นไง ครับผมเดี๋ยวไปเก็บผักแป๊บนึงครับ มาฮอดแล้วพี่น้องมาเก็บผัก ผักกระจองครับผม <laughs> มันครับมาเก็บผักอ่ะ เอาปลากระจองลงได้บ่พี่น้อง น้ำเลิกบ่ โอ้ยเลิกเลิก ปลาเป็นไงเลย ครับผม เอาลงเก็บผักได้พี่น้องมาเนี่ย ไปแล้วบ่ เอาลงไปเบิ่งเด้อเป็นไง แล้วว่าหมกหอยนั่นแหละ โอ้ยแม่นบ่เนาะ เอามันกักหลานก็ได้ เดี๋ยวผมลงเก็บย่างเป็นต้องเก็บต้องพูดหน่อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> ผักกันจอง ทั้งบ้านก็เจ้าเอิ้นผักหยังผมโมโหแต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักกันจองครับผม ยอดงามๆอวบๆปลาเป็นไง นั่งแก้ขี้เล็บตีนกันเปิดคนเก็บ <laughs> ครับผม ปลาปลากระจองทางทางพี่น้องน้ำสะอาดดีดี แต่ว่าใส่เบ็ดเดี๋ยวผมว่าใส่เบ็ดเต็มมืออยู่นี่ ใส่เบ็ดโฟมเต็มมืออยู่นี่ ปลาคอมันสวยอยู่ ครับผมขอมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ บ่าวดาพาเลาะทุ่งต่อไปครับผม ปลาบ่ได้ปลาบ่ได้ก็กินผักนะครับพี่น้อง ผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ